ถือขันมาขันหนึ่งมีในนั้นมี5ใบ ตัดคอเราออกได้ไหมในขันห้าก็ไม่ได้ฉะนั้นถ้าถามว่าในขันห้าเนี่ย มาแยกทีละตัวละตัวได้ไหมไม่ได้เราเกิดมาพร้อมขันห้าเหมือนเรามีแขนมีขาสวัสดีทุกท่านค่ะ Love Myself รักตัวเอง by แม่กัน Wonderful สวยจากภายในสู่ภายนอกรักตัวเองไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะทานศีลภาวนา สวยจากสภาวะธรรมภายในพัฒนาสู่ภายนอกนั่นเองนะคะกับช่องนี้ Love Myself by แม่กัน Wonderful สวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ วันนี้กลับมาพบกันปกติในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณนี้เป็นต้นไปหายไปนาน <laughs> เกเรเพื่อนบอกว่าการที่เราไม่ขยันเราจะไม่พูดตรงข้าม ไม่เพียร บอกว่าเป็นการไม่ respect หรือเคารพคนที่เขาเชื่อมั่นในตัวเราจริงหรือเปล่า บางทีที่เราแบบนะทำอะไรอยู่ปลีกไปโอ้ติดนู่นติดนั่นติดนี่ <laughs> แล้วเราก็ นะคะหยุดทำอันนี้ยังอีกกรณีหนึ่งสามารถที่แบบนะไม่ใช่แบบนอนเล่นอยู่เฉยๆแล้วไม่มาจัดรายการ <laughs> อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะอุตส่าห์จัดมาจะครบปีหนึ่งแล้วอันนี้กรกฎาสิงหาอีกเดือนหน้าครบปีหนึ่งค่ะกับรายการนี้เลยที่แม่กันวันเดอร์ฟูลเป็นผู้จัดนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ หายไปอาทิตย์หนึ่งนี่ไปไหนกันบ้างคะ ไปไหนกันบ้างส่วนใหญ่ก็จะติดภารกิจกันมา หลายท่านทักมาบอกนะคะว่างจากสัญญาอาจารย์ริยเจ้าสาธุค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามหัวใจนะคะแล้วก็ทุกคอมเมนต์ช่องนี้เป็นช่องของการเยียวยา ช่องนี้เป็นช่องฆราวาสกล่าวธรรมผู้กล่าวไม่มีคุณวุฒิใดๆทั้งสิ้นทางธรรมและทางโลก <laughs> ไม่มีนะคะธรรมดาเลยเป็นบุคคลธรรมดา เพราะฉะนั้นพุทธสาวกกล่าวบรรลุไหมยังค่ะ ผู้กล่าวก็ยังไม่บรรลุค่ะมีรักโลภโกรธหลง ทุกค่ำคืนท่านไหนเข้ามาก็จะรู้มีครบหมดเลยแต่ปรากฏว่ากล่าวธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะมีเจตนาอย่างเดียวเลยคือ โอ้เยียวยาทั้งตัวเองและผู้อื่นผิดถูกประการใดต้องขออภัยขอขมากรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะครูบาอาจารย์ ที่ท่านมีภูมิธรรมที่สูงกว่า ศึกษาร่วมกันใช้คำนี้แล้วกันนะคะไม่ได้มีใครเก่งกว่าใครแล้วขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านคอมเมนต์ดีๆบางทีกล่าวผิดประการใดท่านก็ มโนให้พุทธสาวกย่อมกล่าวผิดนะคะให้กลับไปที่คำของพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ที่ท่านสูงกว่าศึกษาให้ลึกซึ้งนิดนึง บางคำก็คือจะเป็นความเข้าใจของผู้จัด อะไรที่เป็นปรุงแต่งของผู้จัดหรือสภาวะของผู้จัดนั่นหมายความว่าผู้จัดปฏิบัติได้แค่นั้นนะคะ ในอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์8ก็เช่นกันผู้จัดก็จะอธิบายตามสภาวะธรรมถ้าถึงขั้นลึกข้างในจริงๆเนี่ยผู้จัดก็จะอธิบายเท่าที่ตัวเองเข้าถึง ถ้าสูงมากไปหรือตัวเองไม่ได้ปฏิบัติลึกขนาดนั้นก็อาจจะเข้าถึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นแค่กุญแจดอกเล็กๆดอกหนึ่งแล้วก็มาบอกว่าในค่ำคืนนี้นะแต่ละหัวข้อที่เรานำมาศึกษาร่วมกันคืออะไรลองฟังดูนะคะ สิ่งหนึ่งคือวัตถุประสงค์คือฟังแล้วสบายๆไม่เน้นวิชาการมากแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าผิดหลักการจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในขั้นพื้นฐานของปุถุชนธรรมดาก่อนแล้วค่อยๆไต่ลำดับไปฟังแบบสบายๆฟังแล้วปล่อยวาง ขณะที่ก่อนเข้านอนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมีเพื่อนคุย พูดคุยกันสนทนาร่วมกันในสิ่งที่เราเหมือนกันถ้าท่านไหนไม่ใช่จริตแนะนำนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการนอนหลับพักผ่อน ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะฟังหรือดูหน้าใครสักคนหนึ่งที่สอนศีลไม่กินกันนอนค่ะไม่ต้องมาจับผิดไปหลับซะนะคะหรือท่านไหนทำงานมาหนักมากค่ะวันศุกร์แนะนำนะคะอย่าฟังอะไรเลยค่ะไปนอนค่ะการพักผ่อนคือดีที่สุดฮิวร่างกายก่อนนะคะ สังขารไม่เที่ยงค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะมองไม่ค่อยเห็นนะคะวันนี้แสงมันจ้าค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอบคุณสำหรับการกด ถูกใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะทุก user เลยคุณบัญชีนี้ติดโอลิเกโอเตรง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 เนี่ยเข้ามาเนี่ยคิดว่าดิฉันเล่นลิเกหรือเปล่า เอ๊ะเราใส่อะไรชดาอะไรบ้างนะ สวัสดีค่ะพี่ยานีโอเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ยค่ะตั้งแต่1คน2คนคุณยานีพี่ยานีเราก็ยังเหนียวแน่น คือฟังแล้วก็เหมือนแบบพูดคุยปกติเนาะ ใครที่ภูมิธรรมที่ไม่ได้สูงเหมือนดิฉันนะคะปฏิบัติได้ประมาณเหมือนปุถุชนแต่อยากศึกษาก็เข้ามาร่วมกันไม่ฟิกไม่ step ไม่อะไรทั้งนั้น ดิฉันตัดคลิปเรื่องของอาสวะกับอนุสัยนะจากที่เราเริ่มต้นกันด้วยอริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์8เนี่ยมาครบประมาณปีหนึ่งทุกคนธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยเราเจาะแก่นธรรมของท่านไม่ครบนะ ที่เราพูดมาเนี่ยดิฉันนำเรื่อยๆเรื่อยๆมาทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ย ยังไม่ได้ 1% ของธรรมะที่หมายถึงว่าที่ท่านแตกธรรมออกไปอะค่ะ เวลาเรากล่าวธรรมอะ คือเนื้อหาเนี่ยจริงๆที่ถ้าสอดคล้องกันเนี่ยเยอะมากจริงๆโดยหลักคือกุญแจสำคัญเลยคือแบบ นะคะก็คืออริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์8เรากล่าวแต่ละหัวข้อเนาะแล้วก็ เชื่อมธรรมท่าน โยนิโสร่วมกัน ในแต่ละหัวข้อแบบปุถุชนมา ถ้าแบบอย่างเพื่อนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยเช่นเพื่อนคอมเมนต์ว่า สังขารละขันธ์ในขันธ์ห้ากับสังขารในปฏิจจสมุปบาทคนละตัวกัน ถ้าคนที่ไม่ปฏิบัติเนี่ยจะเข้าใจไหม ถ้าคนเรียนปริยัติก็เหมือนปฏิบัติอย่างนึงนะก็คือการสุตตธรรมเนี่ยดิฉันถือว่า คนฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือผู้ปฏิบัติอย่างหนึ่ง การฟังธรรมะ การ ปฏิบัติธรรมเรื่องเดียวกันค่ะการสุตตะการฟังการกล่าวเนี่ยที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ยถ้าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่ากับร่วมกันนะคะ ก็คือหมายถึงว่า ปฏิบัติธรรมอยู่เพราะฟังธรรมไง ฟังธรรมขณะที่ฟังเนี่ย สภาวะจิตมโนวิญญาณเราเป็นไงคะก็รับรู้ไปด้วย ใช่ไหมเสียงกระทบรับรู้แล้วก็ เนี่ยค่ะ ติตึกไปด้วยอ่ะ เอาภาษาปกติก่อนก็ได้ฟังอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องคิดตามใช่ไหมคะพอดีเป็นธรรมะของพุทธเจ้าพอคิดตามเป็นไง ตีบตันเลยอันนี้คืออะไรอ่ะเขาพูดถึงญาณเป็นไงนะ เอ๊ะพูดถึงนามมันเป็นไงเนี่ยใช่ไหม ไม่ปฏิบัติบางถ้าขั้นลึกเลยเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เราก็ฟังเบสิกพื้นฐานเป็นเรื่องของภายนอกไปก่อนแล้วเชื่อมเข้าข้างในแต่ผู้ปฏิบัติจริงๆพอพูดถึงปุ๊บผู้ปฏิบัติเนี่ย ผู้ที่เคยปฏิบัติเห็นสภาวะ นะคะนามข้างใน เกิดยังไงเหตุแห่งการเกิดเกิดไงดับไงเห็นความเกิดความดับไปแล้วอะค่ะ เหล่านั้นนะก็คือได้ครบทุกขั้นตอนแล้วอย่างเงี้ย ท่านฟังธรรมแบบพื้นฐานพื้นฐานเนี่ยก็จะอีกอย่างหนึ่งคนมันก็แล้วแต่สภาวะธรรม ยังไงก็คือการปฏิบัติค่ะแล้วแต่ว่าอินทรีย์พละของใคร จะเป็นอย่างไรเนาะ ฟังก็ ดิฉันขึ้นหัวข้อเป็น อนุสัยกับกิเลส ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าไม่ได้กล่าวธรรมแต่ก็ตัดคลิปขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของกิเลสไล่มาเพราะว่าจริงๆแล้วโดยหลักแล้วเรารู้อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธอริยะอาถรรคิขมรรคอริยมรรคมีองค์8 4อย่างนี้นะคะก็เพื่อเป็นไปเพื่ออะไรคะ ถ้าภาษาแต่ก่อนดิฉันเข้าใจใช้คำว่าขจัดกิเลส นะคะพอเราศึกษาเข้าไปจริงๆใช้คำว่าละ กิเลสก็มีหลายตัว อันนี้คือภาพรวมนะกิเลสเพราะตัวกิเลสทำให้เราเป็นอะไรคะ ทำให้ทุกข์แน่นอน ถ้าตัวกิเลสไม่ได้ทำให้ทุกข์เราก็คงที่จะ ไม่เดินมรรคเดินตามทางที่ท่านให้มรรคาเพื่อละวางกิเลส ละนันทิละความเพลิน ปฏิบัติเพื่อให้เห็นโทษ มันมีคำว่าอะไรคะอัสสาทะกับ อาทินวะ ใช่ไหมคะถ้าเราเห็นรสอร่อยของกิเลส รับรู้แต่เรื่องของ ความอร่อยความเพลิน อันนี้เราจะทุกข์แต่เวลาเราเรียนรู้อริยสัจสี่เนี่ยก็เพื่อที่ให้เราเห็นอาทินวะคือเห็นโทษ เห็นโทษของกิเลสว่ามันทำให้เกิดทุกข์ทุกข์ในอริยสัจสี่มันรวมหมดนะคะ ทั้งชอบทั้งไม่ชอบทั้งเฉยๆ สภาวะทุกข์คือเป็นสภาวะที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอย่างที่บอกค่ะตามกฎ นะคะ ไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังไม่เป็น เราไม่เป็นของเราไม่เป็นตัวเป็นตัวตนของเราเนี่ยค่ะ คือสิ่งเหล่านี้คืออะไรที่เกิดแบบเนี้ยท่านมองว่ามันไม่ได้ยั่งยืนมันไม่ได้มีคงทนตลอดไปเรียกว่าทุกข์ แต่ก็ใช่ว่าอย่างปุถุชนของเราอะไรก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ มันยังรับไม่ได้อะก็จิตอนุสัยมันฝึกมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเลยก็ต้องการความสุขขณะที่ไปดื่มกินแฮงเอาท์กับเพื่อนมันสุขกว่าไง มันดูแบบนะ มากกว่า ขณะที่ไปเที่ยวเจอผู้ชายหล่อผู้หญิงสวยปาร์ตี้มันลื่นเริงมันมีความสุขไง เราก็ขอสุขก่อนได้ไหม เราไม่เดี๋ยวเราค่อยไป ศึกษาเรื่องของความทุกข์ เราขอเลือกที่จะปฏิบัติเอาความสุขก่อน ส่วนใหญ่เราเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ทุกข์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมารวมถึงสุขด้วยท่านไม่ได้บอกว่าห้ามไม่ให้มีทุกข์มีสุขหรือห้ามนะแต่ท่านกำลังบอกว่าทั้งหมดคำว่ากองทุกข์คืออะไร กองทุกข์ของท่านเนี่ยคือการที่มันเกิด แล้วมันตั้งแล้วมันก็มีความดับอยู่ในนั้นมันไม่คงทนสภาพเดิมเนี่ยเรียกว่าทุกข์ทั้งหมด แต่เราตอนแรกดิฉันเคยเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เราอ่ะ มาแล้วไว้ก่อนขอปรับทุกข์เป็นสุขเพราะฉะนั้นจึงมีศาสตร์มากมายในโลกใบนี้ที่ เป็นไงคะมีโค้ชมีการฮีลเพื่อให้เกิดความสุขก่อนขั้นพื้นฐานเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่อริยสัจสี่เป็นธรรม ลึกซึ้งมากนะคะแล้วเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวในตนของเราเนี่ยที่เรามีสภาวะ ที่ท่านบอกเนี่ยว่ามีทุกข์มีเหตุแห่งการเกิดทุกข์มีความดับทุกข์และก็ ท่านบอกทางไว้เพื่อให้พ้นทุกข์ด้วย ส่วนใหญ่แรกๆเป็นไงเราก็จะรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าพูดแต่ทุกข์แล้วก็อยากสุข ก็ยังอยากมีความรักอ่ะ เพราะว่ายังตัดไม่ได้ ท่านไม่ได้บอกว่าห้ามมีนะเพราะถ้าศึกษาลึกซึ้งจริงสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอยู่ตลอด ถ้าเรามีขันธ์ห้าขันธ์เนี่ยมันมีอยู่อย่างนั้นมันเกิดขึ้นให้เข้าใจหลักบางคนก็เหมือนดิฉันละค่ะเวลาอธิบายเขาว่าสังขารขันธ์ในขันธ์ห้ากับสังขารในปฏิจจสมุปบาทเป็นยังไงแต่ถ้าคนปฏิบัติอ่ะพอฟังธรรมก็จะเข้าใจว่าอันนี้แยกกัน มันเป็นคนละอย่างกันบางคนแต่ถ้าสำหรับดิฉันก็คือมันก็เกิดจากอวิชชา ขันธ์ห้าคือมันเป็นลักษณะที่มันเป็นสภาพของมันอยู่แล้วเราเกิดมาพร้อมขันธ์ห้าอย่างนี้ดีกว่าถ้าสังขารขันธ์ขันธ์ห้าประกอบไปด้วยรูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแล้วทุกคนต้องไปที่เพื่อนหรือรุ่นพี่ท่านบอกว่ามันต่างกันเพราะว่าถ้าเรียนเรื่องเจตสิกค่ะถ้ากลุ่มไหนที่ท่านเรียนปริยัติลึกซึ้งนี้ท่านจะแตกเป็นธรรมเป็นกลุ่มเจตสิกเป็นดวงดวงดวงอะค่ะท่านก็จะเห็นชัดกว่านั่นคือธรรมขั้นสูงระดับที่ท่านเข้าถึงปรมัตถ์ท่านก็ไปเรียนกันท่านก็จะรู้หลักว่า เหมือนกับ เอาผ่าอะไรออกมาแล้วเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเล็กลงอะค่ะ ท่านก็จะเห็นละเอียดในของปริยัตินะ แต่ฝ่ายปฏิบัติเนี่ยบางขั้นน่ะ ถามว่าถ้าไม่เรียนปริยัติเนี่ยปฏิบัติเนี่ยแล้วมีครูบาอาจารย์สอนแล้วถูกทางในทางของมรรคเนี่ยมีโอกาส ที่จะ บรรลุธรรมได้ไหมคะ ได้ถ้าครูบาอาจารย์สอนถูกวิธีสูตรมาถูกต้องในอริยสัจสี่ที่สำคัญคือ การเห็นสภาวะธรรมอะค่ะ สามารถบรรลุได้ คือจริงๆแล้วถ้าเข้าใจหลักในการปฏิบัติ ของอริยะอัฏฐังคิขมรรคบางทีปริยัติอะค่ะมันจะ พอฟังปุ๊บเอ๊ะอันนี้คือสภาวะอะไรก็ไต่ตามลำดับของอริยะอัฏฐังคิขมรรคจะเข้าใจ ถ้ากล่าวถึงสังขารขันธ์แต่ตัวเองกล่าวไม่ได้นะแต่ถ้าฟังคนอื่นจะเข้าใจถ้าคุณเข้าถึงจริง เวลากล่าวก็คือเอ๊ะจะบอกยังไงต้องใช้อะไรคะ ต้องใช้ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพวกเราเป็นผู้ตามพวกเราบัญญัติเองไม่ได้เรากล่าวไม่ได้ เช่นบางทีสภาวะข้างในมันเป็นอสังขตะ เราไม่ได้เกิดมาเป็นสอนชาวโลกอะค่ะ เราต้องใช้คำของท่านน่ะ เพราะท่านน่ะจะอธิบายได้ชัดกว่าเรา ถ้าถามว่า วันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้มานั่งแน่นอนในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งที่เราศึกษาแล้วเห็นว่าดีเราก็เลยนำมากล่าว แต่กล่าวได้เหมือนท่านไหม ฝันไปเถอะค่ะ <laughs> มันไม่มีทางวิน เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราเป็นแค่พุทธสาวกผู้เดินตาม <laughs> คุณอย่าฝันว่าดิฉันจะ คุณเนี่ย Dream come true เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงดิฉันไม่ใช่พระพุทธองค์ดิฉันจะย่อมกล่าวธรรมได้ไม่ถึงดิฉันว่าถ้าดิฉันกล่าวธรรมของท่านได้ประมาณสักแค่ 1% เนี่ยดิฉัน ก็ว่าดิฉันใช้ได้ในฐานะปุถุชนธรรมดาแล้วนะ <laughs> ในความเป็นจริงคือธรรมะของพระพุทธเจ้าลึกซึ้งมาก มีเพียงพระสัพพัญญูอะค่ะ ท่านบัญญัติของท่านได้ละเอียดขนาดนั้นคำท่านเนี่ย ยกเช่นกระดาษ A4 หน้าหนึ่งดิฉันยกมาได้แค่วันเวิร์ดวลีแถวเดียวได้มั้งเผลอๆก็คือนั่นแหละได้แค่นั้น ที่เหลือคือก็จะบอกเพื่อนๆทุกท่านว่าไปตามต่อนะ ท่านจะกล่าวว่าไงมันจะมีแต่ย่อยอยู่ แต่ถ้าปฏิบัติก็จะเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นในส่วนชั้นต้นชั้นกลางหรือขั้นลึกซึ้ง ถ้าลึกซึ้งจริงดิฉันไม่บรรลุธรรมดิฉันเข้าไม่ถึงสอนไม่ได้นะคะ เอาความเป็นจริง และดิฉันก็เชื่อด้วยว่าผู้ที่ไม่บรรลุธรรม ระดับอริยบุคคลขึ้นไป แล้ว รู้ปริยัติอย่างเดียว อธิบาย ก็ไม่ชัดเจน เพราะว่าอะไรข้างในคือสภาวธรรม แต่ผู้ที่ท่านเข้าถึงแล้วอะค่ะ แล้วได้ปริยัติมาเนี่ย ท่านจะอธิบายในแบบของท่าน แล้วเรายังไงคะ เราต้องรู้ เราต้องมีปัญญาหรือองค์ความรู้ว่าเดี๋ยวไปตามต่อในคำของพุทธเจ้า ถ้าพระอาจารย์พูดเรื่องนี้แสดงว่าเรื่องนี้ แต่ถ้าพระอาจารย์บางรูปบางท่านนะคะ ท่านมีองค์ภูมิความรู้ ท่านก็ยก คำของพระพุทธเจ้า เช่นพุทธบัญญัติพุทธวจนะมากล่าวได้เลย อันนี้คือภูมิธรรมแต่ละท่านก็มาไม่เหมือนกัน เราไม่ตัดสิน หลายท่านแบบ อย่างที่ฉันพูดธรรมะบางท่านก็บอกว่าดิฉันยังไม่ถึง เพราะว่าถึงอะไรคะของคนที่ตัดสินนะคะ คือจริงๆการฟังธรรมะคือให้โฟกัสที่เราว่าเราเข้าใจสิ่งที่ผู้จัดหรือพระอาจารย์แต่ละรูปท่านกล่าวหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยคือยังไงคะ สภาวะของเราอะ ตีโจทย์คนละอย่างกัน ฟังเหมือนกันได้ไม่เท่ากัน ก็กลับไปที่คำพระพุทธเจ้าไปอ่านปุ๊บเป็นไงคะ งงหาครูบาอาจารย์ <laughs> อันนี้พระพุทธเจ้าท่านว่าไงคะ ครูบาอาจารย์บอกให้ปฏิบัติแบบนี้ก่อนของดิฉันนะ ท่านจะไม่สอนปริยัติ เพราะว่าอะไร เข้าไม่ถึงท่านก็จะบอกให้ทำอย่างนี้ก่อนไปปฏิบัติเรื่องนี้ก่อนไปปฏิบัติเรื่องนี้ก่อน ไต่ตามลำดับเสร็จแล้วท่านก็จึงให้เรามาอ่านใหม่อีกรอบและอธิบายว่าเวลาปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มีสภาวะนี้เกิดขึ้นใช่ไหมอย่างเช่นเรื่องของกิเลสเธอเห็นไหมเช่น เดี๋ยวเธอไปหยิบดอกไม้มานะ หนึ่งเนี่ยวันนี้ดอกทานตะวัน หยิบดอกทานตะวันมาเธอเห็นดอกทานตะวันปะทะที่ตาเธอนี่คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้วิธีนี้สอนนั่งดูสิให้นั่งดูก่อนแล้วเงียบๆด้วยนะทำสมาธิอยู่กับลมหายใจแล้วก็ดูดอกทานตะวันนั่งเพ่งอยู่อย่างนั้นแป๊บหนึ่ง แล้วบทที่เขามาสอนเราคือสอนเรื่องอะไรไหมเรื่องของ สภาวะของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไต่ตามลำดับอะค่ะ อันเนี้ยตาเห็นแล้วเป็นไงเวลาเห็นดอกทานตะวันเธอรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบสวยค่ะครู เนี่ยดิฉันถูกสอนมาแบบเนี้ย ก็รู้สึกว่าสวยแล้วพอ สวยใช่ไหมคอร์สแรก <laughs> ถ้าสวยแล้วเป็นไงสีเป็นสีเหลืองสวย ดอกทานตะวันแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่นให้ความรู้สึกว่าโอ้พระอาทิตย์นะ แล้วมันดูแบบนะ เนี่ยคือสิ่งที่ตาเห็นใช่ไหมแต่สิ่งที่คิดแบบนี้ใช่ไหมแล้วมีความสุขหรือว่าพอใจหรือเฉยๆ ก็มีความสุขเวลาเห็นดอกไม้ ให้จำความรู้สึกนี้ไว้นะ สักพักหนึ่งท่านก็ให้นั่งหลับตา หลับตาทำสมาธิไม่ดูอะไรหลับตาซิทีนี้ลงแล้วก็อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกสัก 5-10 นาทีขณะที่หลับตาเนี่ยครูก็ ดูที่ลม แล้วก็หายใจเข้า ยาวรู้สั้นรู้หายใจออกยาวรู้สั้นรู้ หายใจเข้า ยาวรู้สั้นรู้ออกยาวรู้สั้นรู้อย่างเงี้ยค่ะท่านก็ให้ทำไปเลยเฝ้าดูลมหายใจไปก่อน หากรู้สึกว่าอึดอัด ก็ให้ผ่อนคลายไม่ต้องฝืน เนี่ยค่ะครูก็นำไปอย่างเงี้ยค่ะภาษาของครู ใช้คำว่าครูนะใช้วิธีสอนแล้วเสร็จแล้วพอออกจากสมาธิลืมตาได้ ก็มีสิ่งเปรียบเทียบระหว่างเนี่ยค่ะดิฉันได้จากการปฏิบัติแล้วท่านก็สอนแล้วยังไงต่ออ่านบทนี้ของพระพุทธเจ้า สิ่งที่สอนก็คือเนี่ยค่ะ เรื่องของ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็เรื่องของ จักขุวิญญาณ สอนอย่างเดียวก่อนนะ <laughs> แล้วแต่ว่าควบคู่กับ การทำอานาปานสติ ก็เนี่ยค่ะท่านให้ดูทีละอย่างเนี่ยทีนี้ก็ไต่ไปไหนไต่ไปเสียง ถ้าบอกตอนที่ลืมตาตาเห็นทีนี้หู เปิดเพลงเปิดเพลง เปิดเพลงให้ฟังเป็นไง เพลงเศร้าเป็นไงจำความรู้สึกให้ได้นะ เพลงร็อกเป็นไงอย่างเงี้ยค่ะเปิดฟังเสียงคนด่าเป็นไงจำความรู้สึกนี้ไว้ ก็พอจำได้สักพักหนึ่งก็ให้นั่งเงียบๆเดี๋ยวไม่ให้ฟังอะไรนะพอไม่ได้ยินเสียงอยู่ที่ลมหายใจเช่นเดิม ได้ยินอะไรก็ทิ้งไปได้ยินอะไรก็ทิ้งไป ทีละไต่ตามลำดับแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้กลับไปอ่าน ทีละเรื่องละเรื่องที่ศึกษาก็ไต่ตามลำดับคือให้เห็นสภาวะด้วยอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยถนัดเรื่องแบบนี้สังขารขันธ์ที่เพื่อนเขียนว่าสังขารขันธ์ในขันธ์ห้าสังขารในขันธ์ห้ากับสังขารขันธ์ในปฏิจจสมุปบาทคนละตัว ขันธ์ห้ามันมีอยู่อย่างนั้น มันมีสภาวะเกิดดับอยู่อย่างนั้นตลอดที่เรายังเป็น สัตตาสัตตานังใช้เหมารวมเลยนะ สัตตาสัตตานังทั้งหลายที่เวียนว่ายจากโลกนี้ไปโลกอื่นมีขันธ์ทั้งหมด ท่านบอกว่ามีขันธ์หนึ่งขันธ์ขันธ์สี่ขันธ์ขันธ์ห้าขันธ์ขันธ์ขันธ์เดียวเอาขันธ์ห้าไปเลยจบไม่ต้องคิดมากปุถุชนอย่าเพิ่งไปคิดเยอะเพราะศึกษาขันธ์อื่นไม่บรรลุเพราะเราเป็นมนุษย์เอาขันธ์ห้าไปก่อนแต่ถ้าอยากรู้เพิ่มค่อยไปศึกษาทีหลัง ให้ศึกษาขันธ์ห้าว่ามันก็เหมือนร่างกายมนุษย์ที่ต้องกินดื่มเนี่ยค่ะมันเกิดของมันอย่างเงี้ย มันมีสภาวะการเกิดแก่เจ็บตุยของมันอยู่ในนั้นขันธ์ห้ามันเป็นของมันอย่างนั้น จบที่ขันธ์ห้าว่าเราเกิดมาพร้อมขันธ์ห้าขันธ์ห้าคือรูป นะคะ เวทนาสัญญาสังขารจิตมโนวิญญาณอันนี้ยังไม่แตกนะ ถ้าไปคุยกับผู้ที่เก่งปริยัติถ้าก็แตกเป็นดวงไปอีกจะงงไม่ต้องเอาง่ายๆเบสิกพื้นฐาน ขันธ์ห้าก็คือขันธ์ห้าเสมือนหนึ่งเกิดมาพ่อแม่ให้ร่างกายมามีอยู่อย่างนั้น เขาบอกว่าขันธ์ห้าในขันธ์ห้ากับขันธ์ห้าในสายปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันแต่ขันธ์ห้าอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะที่อยู่ในสายที่เราคุยเนี่ยจริงๆตัวนี้มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติแล้วเข้าไปเห็นการปรุงแต่งของขันธ์ห้า เห็นสภาวะธรรมร่วมกันในสายปฏิจจสมุปบาทซึ่งมีผัสสะกระทบ แน่นอนถ้าสายปฏิจจสมุปบาทมันจะมีคำว่าผัสสะคือการกระทบปึ้งแล้วรับรู้ พูดถึงสภาวะที่ต่อเนื่องว่าขันธ์ห้าทำงานแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในขันธ์ห้าเนี่ย มาแยกทีละตัวละตัวได้ไหมไม่ได้เราเกิดมาพร้อมขันธ์ห้าเหมือนเรามีแขนมีขาตัดคอเราออกได้ไหมในขันธ์ห้าก็ไม่ได้ขันธ์ห้ามีอยู่อย่างนั้น บทสรุปถ้าถามดิฉันนะในภาษาของดิฉันดิฉันจะจดจำแค่นี้ว่าขันธ์ห้าเกิดมาก็มีแล้วจบ เสมือนหนึ่งมีแขนขาหัวเนี่ยค่ะมีอวัยวะเนี่ยครบ ซึ่งขันธ์ห้าประกอบไปด้วยอะไรรู้แค่นั้นว่ามันมีและการทำงานของมันก็คือเกิดขึ้น ดับไปเกิดขึ้นเนี่ยค่ะสภาวะมันจะอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะตุย ตุยแล้วไปไหนขันธ์ห้าจะแปรสภาพไปกับการปรุงแต่งในสังขารขันธ์ที่ตามสายปฏิจจสมุปบาทอาศัยกันและกันเกิด การปรุงแต่งคนละอย่างกันที่เพื่อนบอกแต่ถ้าผู้ปฏิบัติ แต่ถ้าผู้ปฏิบัติอะพูดเชิงไหนเขาจะเข้าใจ <laughs> แต่ถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยพอพูดผิดนิดนึงก็จะบอกว่า ไม่ใช่แบบนั้นแต่จริงๆคือผู้ปฏิบัติก็จะพอฟังกันเข้าใจแหละ เพราะว่าผู้กล่าวเนี่ยคือจำบัญญัติไม่ได้ <laughs> ก็เลยถ่ายทอดในเชิงของตัวเองที่เข้าใจว่าขันธ์ห้าก็มาอย่างนั้นแหละมันก็มาเราก็มาทุกคนบนโลกใบนี้มาพร้อมขันธ์ห้าเข้าใจหรือยัง <laughs> เราถือขันมาขันหนึ่งมีในนั้นมี5ใบ เรามาพร้อมขันธ์ห้า มนุษย์อย่างเราเนี่ยมาพร้อมขันธ์ห้าสัตตาสัตตานังก็ขันธ์ห้า พระพรหมมีขันธ์ขันธ์เดียวไม่จริงพระพรหมติดนิสัยอนุสัยที่ไม่เอารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจึงนิ่งสงบแล้วแต่ชั้นด้วยพระพรหมมีตั้ง20ชั้น ใช่ไหม แล้วแต่สภาวะ ศึกษาเพื่อรู้อะไรอ๋อ เวลาปฏิบัติอะถ้าผู้ปฏิบัติก็จะรู้ว่าถ้าคุณนิ่งสงบวันนี้ไม่รับรู้อะไรเลยต้องการความสงบเยือกเย็นฌานขั้นที่8ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะฌานขั้นสูงไปแล้วอรูปฌานเป็นต้นไปขั้นไหนก็แล้วแต่ พระพรหมค่ะที่รักแต่ว่ายังไม่พ้นสังสารวัฏนะยังอยู่อนุสัยเป็นไงมีเกิดค่ะ มีความดับอยู่ในนั้นนะคะ มีอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แต่ว่าพระพรหมเป็นไง ปรุงแต่งสังขารขันธ์ตัวเองที่เป็นสภาวะธรรมภายในนะ ให้เป็นความสุขสงบติดอะไรคะฌาน